สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานอาชีพเรื่องแซนด์วิชหรรษานะคะ สมาชิกในกลุ่มมี ห้า คนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสุทธิดา บุดดี สอง นางสาวสุภารักษ์เจริญชัย สาม นางสาววนิสาอินทมาศ สี่ นางสาวทัชนกคำแดง ห้า นางสาวอริสราหานใจค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยพึ่งพาความรู้ด้านงานอาชีพและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือพัฒนาประเทศ เช่นกันจึงมีความต้องการประชาชนที่มีความรู้ มีสมรรถภาพพื้นฐาน เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเพียงพอที่จะเป็นฐานการพัฒนาประเทศค่ะ การประกอบอาชีพและดำรงชีวิตอยู่ในสังคม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพดังกล่าว โดยให้ความรู้ความเข้าใจและมีความสามารถ เกี่ยวกับงานอาชีพและเทคโนโลยี มีทักษะการทำงาน ทักษะการจัดการ มาใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม คุ้มค่าและมีศีลธรรม คุณธรรม สร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือวิธีการ สามารถทำงานเป็นหมู่คณะ มีจิตใจรักการทำงาน เห็นคุณค่าและมีเจตคติที่ดีต่อ งาน ตลอดจนมีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมพื้นฐานได้แก่ ความซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน อาจจะนำไปสู่ การเป็นผู้ที่มี ผู้ที่สามารถช่วยเหลือตนเองและพึ่งพาตนเองได้ค่ะ สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีสุข มีความสุข ด้วยเหตุนี้เอง ชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หก จึงได้ศึกษาเกี่ยวกับการทำแซนด์วิชเพื่อเป็นแนวทางในการ ประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปค่ะ
วิธีการดำเนินการ ปรึกษาหารือในกลุ่มในการทำโครงงานอาชีพ ปรึกษากับครูที่ปรึกษาเพื่อหาแนวทางการทำงาน ปรึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เชิงขอคำแนะนำ ข้อคิดเห็นและการสนับสนุน ปรึกษาครูที่ปรึกษาโครงงานเพื่อหาข้อมูล สรุป ร่วมในการเลือกเรื่องในการทำโครงงาน วิเคราะห์การทำโครงงานให้เกิดความหลากหลาย โดยยึดว่านักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างและโครงงานต้องพัฒนาได้และเกิดคุณภาพทางโภชนาการ ค้นหาข้อมูลการทำงาน โครงงานอาชีพ ดำเนินการทำโครงงานอาชีพ ติดตามประเมินผล รายงานผล นำเสนอผล ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ทำให้คนในปัจจุบันได้รู้จักวิธีการ และความรู้พื้นฐานในการทำแซนด์วิช สอง เพื่อจะได้รู้ความเป็นมาและต้นกำเนิดของแซนด์วิช สาม เพื่อให้คนที่สนใจนำไปพัฒนาให้น่ากินและมีสูตรเฉพาะตัว สี่ เพื่อ นำแซนด์วิชไปจำหน่ายให้เกิดรายได้ สามารถเปิดร้านเบเกอรี่หรือทำเป็นแบรนด์ของผู้ที่สนใจได้
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง มีด สอง เขียง สาม ถาดรอง สี่ ช้อนจาน ส่วนผสม หนึ่ง แผ่นขนมปัง หนึ่งห่อ สอง ไข่ต้ม สองฟอง สาม ปูอัด หนึ่งถุง สี่ แยมบลูเบอร์รี่ หนึ่งกระปุก วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการทำอาหารว่าง เช่น แซนด์วิช เพื่อเรียนรู้คุณค่าทางอาหารของแซนด์วิช แซนด์วิชให้ได้ สิบ ชิ้นต่อคน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ได้ทำแซนด์วิชที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน
สรุปผลการดำเนินงานโครงงาน กลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตาลสุมพัฒนา จึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการทำอาหารว่าง เช่น แซนด์วิช และเพื่อศึกษาคุณค่าทางอาหารของแซนด์วิช กลุ่มประชากรได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน ห้า คน รวมกันทำโครงงานอาชีพ การดำเนินงานตามขั้นตอนจากการที่ได้ทำโครงงานอาชีพแซนด์วิชหรรษา นักเรียนมีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้น มีพฤติกรรมที่สร้างสรรค์ และยังเป็นการแก้ปัญหาความยากจน ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง
ข้อเสนอแนะ จากการศึกษาโครงงานการฝึกชิ้นงานที่มีแซนด์วิช สามารถประยุกต์และพัฒนาต่อยอดชิ้นงานให้มีความหลากหลายตามยุคสมัย เป็นที่ต้องการของผู้สนใจ